สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กับผมเอง The Ink Demon Channel วันนี้ก็เราจะมาเอาชีวิตรอด ใน mod Bendy and the Ink Machine กับ Left 4 Dead แล้วก็ ตีมอกอก้อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ สังเกตได้ว่า โอ้ยเจ็บ ตาย ขนมปัง ตอนนี้จะได้ขนมปังเป็นอาหารแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ไป เกิดเต็มเลย มันเยอะเกินไปนี่ มันเกิดเต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราไปขุดหินกันดีกว่าครับพี่หนู โอ้เจอหินแล้ว มีอยู่กี่อันละ28 อัน ทำไม มันหิวบ่อยจังวะ ครับดาบหินหน่อยดีกว่า ได้เร็ว ปิ๊บ ก็จะครับ ขวานด้วย ยังเป็นอาวุธป้องกันตัว ตาย อ๋อคงไม่มีตัวอะไรเกิดหลังจากนี้แล้วนะครับ ไอ้พวกซอมบี้เวรพวกนี้ พวกซอมบี้ เจอซอมบี้มานี่ ว่าแล้ว มันเกิดเยอะมากเลยนะครับ มันเกิดหลายเกิน เป็นที่แทบจะไม่มีเกิดแล้ว ตอนเช้ามีแต่พวกนี้เกิด พวกเป็นที่ไม่ชิ้นไม่เกิด มันนี่ ตาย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  มันเยอะอย่างนี้เนี่ย ไม่หมดอีก โอเค ซอมบี้เกิดอย่างเยอะ ล็อกเล็กพอ อย่างเยอะ รีบตัดไม้ทำอะไร เรากลับบ้านก่อน ink Demon จะเกิด กลับบ้านก่อนพวก ink Demon จะเกิดนะ กับพวก ink Demon จะเกิด หรือพวกซอมบี้ด้วย มีตัวเล็กเกิดบ้าง ปุ๋ย ทำได้เด็กน้อยจะบอก มันก็เยอะพอๆกันเลย เลฟฟอร์เดียจริงๆเลย โฟร์เด ตายตายตาย ของเต็มเงื้อ เราได้เกาะมาใส่ซะหน่อยแล้วกัน เวน bendy ได้ กินใส่อยู่ หัวแม็กเลย ทำเลย ข้าจะไม่กินแต่คำให้ดู เสียงมันปวดเนี่ยซอมบี้เยอะเลย แล้วก็เราจะต้องไปหาหมองด้วย เอ๊ะจะพูดเรา ตีเลย ตรงนี้นี่แหละกายเองจะกลายเป็น เทพดาวต่อไป มาเลย ตายกลางอากาศด้วย เกลี้ยง แล้วก็ต้องไปสร้างกล่องเก็บของไว้ ต้องไปสร้างกล่องของไว้ ดาบหินก็จะพังแล้ว โอเค ไม้ก็มีพออยู่ สักสองกล่องแล้วกัน เก็บ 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 เก็บให้หมด เก็บให้หมด โอเค เก็บ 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 ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อน